และอีกดอกหนึ่งนะครับเนาะอ่า อันนี้เขาเขียนว่าอะไร ไซคาเมนนะครับ สวยเหมือนกันสวยเหมือนกันนะครับอันนี้มีมีสีขาวกับสีแดง อืม สวยงาม เป็นไม้เมืองหนาวอีกชนิดหนึ่งนะครับ มาดูใกล้ๆกลีบดอกมันสดนะครับแล้วก็แข็งแรงมากเลย นะครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆ อันนี้ก็เป็นสีชมพูครับสีชมพู สวยครับ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าสวย <laughs> เราไม่จำเป็นต้องไปที่ เนเธอร์แลนด์ครับมาที่ระยองนะเราก็จะได้ บรรยากาศนะครับแล้วก็รับชมไม้ดอก ฤดูหนาว นะครับสวยจริงๆ ส่วนมากก็จะเป็น ดอกทิวลิปครับ พระเอกนางเอกของงานก็คือดอกทิวลิปครับ ดอกอันนี้ก็สวยนะครับ <coughs> สีชมพู สีขาว แล้วก็สีแดง กลีบดอกแข็งแรงมากเลยนะครับกลีบดอกสวยนะครับ แข็งแรง